สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้ครัวนิชานันนะคะ จะมาทำการ จะทำอะไรกันดี เคี่ยววุ้นนะคะ เคี่ยววุ้นเพื่อไปทำวุ้นกรอบนะคะ เคี่ยววุ้นเพื่อไปทำวุ้นกรอบค่ะ เปิดไฟไว้ก่อนนะคะ ในกระทะของเรานี่ก็จะเป็นน้ำนะคะ มีน้ำส่วนประกอบของวุ้นนี่ก็จะมีน้ำ มีผงวุ้น และก็มีน้ำตาลทรายนะคะ และก็แต่งสีนิดหน่อยนะคะ ผงวุ้นของเรานะคะ นี่ค่ะ ผงวุ้นของเรา เราใช้ตาโทรศัพท์นะคะ ไม่ได้ค่าโฆษณาหรอก แต่ว่าของเขาใช้ดีเราก็เลยโฆษณาให้ แต่จะให้โฆษณาก็ได้นะคะ ให้สปอนเซอร์มาค่ะ กำลังคอยอยู่ค่ะ ผงวุ้นนะคะ ดูนะคะ เราใช้ผงวุ้นสักประมาณ 24 กรัมนะคะ 24 กรัมนะคะ ผงวุ้น นี่ค่ะ ผงวุ้นเป็นอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำไปนะคะ แช่วุ้นไว้ก่อนนะคะ น้ำสักประมาณ ครึ่งถ้วยนะคะ แช่ไว้ก่อนค่ะ ให้ผงวุ้นเขาอะไรอุ้มน้ำนะคะ เพื่อจะได้ง่ายต่อการทำนะคะ นี่ค่ะ ให้แช่ไว้อย่างนี้นะคะ สักครู่นะคะ รอน้ำเดือดนะคะ ตอนนี้เราก็จะมีน้ำผงวุ้น มีน้ำ การเคี่ยววุ้นเพื่อไปทำวุ้นกรอบเนี่ยก็จะมีน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ผงวุ้น แล้วก็ น้ำตาลทรายนะคะ ผงวุ้นเราก็ใช้ 24 กรัมนะคะ น้ำ 6 ถ้วย แล้วก็น้ำตาลทราย 1 กิโลครึ่งนะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ลองทำดูนะคะ ง่ายๆค่ะ ทำกินเองอร่อยนะคะ แล้วก็แต่งสีตามใจชอบนะคะ สีสัก 1 ช้อนนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เอาละค่ะ มาดูนะคะ มาดูวิธีการทำง่ายๆค่ะ ไม่ยาก เอาละค่ะ น้ำของเราก็จะร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำร้อนนิดหน่อย เอาละค่ะ เวลาใส่ผงวุ้นนี่ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะกระจายเองค่ะนะคะ พออุ่นๆก็ใส่ได้แล้วค่ะ ค่ะ โดยประมาณนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่วุ้นลงไปนะคะ เอาไปผสมกับน้ำค่ะนะคะ น้ำอาจจะเติมได้อีกนิดหน่อยนะคะ เติมได้อีกนิดหน่อย เอาละค่ะนะคะ จากนั้นก็คนนะคะ ให้เขาเดือด ให้ผงวุ้นละลายนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำ เมื่อกี้ส่วนผสมนะคะ บอกไปแล้ว เดี๋ยวอัตราส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ เคี่ยววุ้นไปทำอะไรคะ เคี่ยววุ้นเพื่อไปทำวุ้นกรอบค่ะ แล้วก็ วุ้นนี่นะคะ วุ้นกรอบเนี่ยจะมีส่วนผสมอะไรบ้าง ตอบมาสิ 1 2 3 4 มี 4 อย่างนะคะ ตอบมาค่ะ ใครตอบถูกเดี๋ยวเราจะให้รางวัลนะคะ ส่งวุ้นไปให้ชิมนะคะ <laughs> ตอบมาได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ เข้าไปดู ครัวนิชานันท์นะคะ ตอนนี้วันนี้เรามาเคี่ยววุ้นให้ดูนะคะ วุ้นกรอบนะคะ เพื่อไปทำวุ้นกรอบ การเคี่ยววุ้น เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้นิดนึงนะคะ เพื่อให้เขาเดือดเร็วขึ้นนะคะ น้ำ6ถ้วยนี้เราอาจจะเติมน้ำได้อีกหน่อยนิดหน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเวลาเคี่ยวไปเนี่ยน้ำก็อาจจะลดไปค่ะนะคะ เราก็เติมได้นิดหน่อยค่ะ นะคะเดี๋ยวรอให้เขาเดือดนิดนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ นี่ฝาของเราค่ะ ใช้อเนกประสงค์นะคะ คุณผู้ชมคะ FC ของเรานะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ เรื่องขนมนะคะ ตอนนี้เรามี FC เยอะมากนะคะ แล้วก็ ขนมนี่นะคะ อย่าลืมนะคะ เข้าไปดูใน TikTok ก็ได้ เข้าไปดูในช็อตก็ได้นะคะ ช็อตนะคะ ช็อต ตอนนี้เรากำลังต้องการสปอนเซอร์โฆษณานะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาอุดหนุนเรานะคะ เป็นค่าแป้ง ค่าน้ำตาลนะคะ ค่ากะทินะคะ เราจะได้แบบว่าให้ความรู้กับชุมชนได้กว้างไกลนะคะ ค่ะ เรากำลังรอสปอนเซอร์อยู่นะคะ แล้วเราก็ขายขนมด้วยนะคะ เดือนละ1ครั้งค่ะ อย่างวุ้นกรอบนี่คะ เราขายกล่องละ100บาทนะคะ เดือนนี้ยังไม่มีคนสั่งนะคะ สั่งเข้ามาได้ค่ะ วุ้นกรอบนะคะ อร่อยค่ะ จากมงกุฎนะคะ ตอนนี้เราขายอยู่2อย่างเท่านั้น เดือนนี้ขาย2อย่างนะคะ แล้วก็ทำอย่างละ10กล่องค่ะ กล่องละ100บาทนะคะ เข้ามาอุดหนุนเราได้นะคะ เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์จะสั่งไว้ในใต้คลิปนะคะ สั่งไว้คือเขียนเอาไว้นะคะ <laughs> เอาละค่ะ ตอนนี้วุ้นของเราก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เราต้องคอยคนหน่อยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะติดกระทะ คอยคนนิดนึงนะคะ อย่าลืมนะคะ ส่งคำถามมานะคะ ส่งคำตอบมานะคะ การเคี่ยววุ้นเนี่ย เวลาเคี่ยวมีส่วนประกอบของอะไรบ้าง เคี่ยววุ้นไปทำอะไรคะเนี่ยวันนี้ วันนี้มีวัตถุประสงค์ไปทำอะไรคะ เพื่อไปทำอะไรคะ ตอบมาค่ะ เคี่ยววุ้นเพื่อไปทำวุ้นกรอบนะคะ เราคนเพื่อไม่ให้วุ้นเขาติดกระทะค่ะ เพราะว่าก็ได้รับความร้อนเดี๋ยวเขาจะติดกระทะ ผงวุ้นของเราก็เริ่มละลายแล้วนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ เข้าไปดูค่ะ เข้าไปดูในครัวนิชานันนะคะ มีขนมให้เลือกดูมากมายนะคะ ขนมของเราล้วนแต่หายาก เวลาเราทำนะคะ เราจะทำทีละส่วนนะคะ ง่ายต่อการจดจำนะคะ แล้วก็วิชาความรู้นี่คะ ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์นะคะ จะได้ไปเขาเรียกว่าเป็นความรู้สู่ชุมชนนะคะ เราจะได้มีแฟนคลับเยอะ และมีคนเข้ามาดูเราเยอะๆนะคะ เสร็จแล้วพอดูได้เยอะแล้วทำไงคะ ก็ส่งต่อกันค่ะ ความรู้จะได้กว้างไกลนะ เป็นบุญกุศลนะคะ เอาละค่ะ ของเราเริ่มร้อนแล้วนะคะ การเคี่ยววุ้นกรอบนี่นะคะ การเคี่ยววุ้นเพื่อไปทำวุ้นกรอบนี่นะคะ วุ้นต้องข้นนิดนะคะ สูตรของเรานะคะไปทำแจกทำขายนะคะทำกินในครอบครัวได้นะคะ ใครว่างๆก็ทำจำหน่ายได้ค่ะ ใหม่ๆอร่อยนะคะ เราเน้นทำใหม่ๆนะคะอย่าทำไว้หลายวัน เวลาเคี่ยววุ้นเสร็จแล้วพอให้แห้งแล้วนำไปตากแดดเนี่ย3แดดก็ใช้ได้แล้วค่ะใหม่ๆอร่อยค่ะ นะคะ แต่อย่ากินมากนะคะนิดหน่อยค่ะ <laughs> เพราะวุ้นมันหวานนะคะ วุ้นก็อร่อยค่ะวุ้นผงวุ้นนี่นะคะวุ้นเนี่ยทำอะไรก็อร่อยทุกอย่างละค่ะนะคะ เอาละค่ะของเราผงวุ้นเริ่มละลายแล้วนะคะเดี๋ยวให้รอให้เขาเดือดนิดหนึ่งขณะที่เขาละลายเนี่ยเราอาจจะเติมน้ำได้อีกนิดหน่อยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเวลาเราเคี่ยวไปแล้วน้ำเขาก็จะพองตัวค่ะเราสามารถจะเติมได้อีกนิดหน่อย นะคะสักประมาณครึ่งถ้วย นะคะหรือว่าถ้วยหนึ่งก็ได้ นะคะ ถ้าเราเห็นว่าข้นไปนะคะ การทำขนมนะคะเราจะต้องใช้วิธีสังเกตค่ะอัตราส่วนหรือส่วนผสมเนี่ยนะคะก็เป็นกรอบกว้างๆที่เราจะยึดเอาไว้แต่ว่าวิธีการเนี่ยนะคะเวลาลงกระทะแล้วเนี่ย ของไทยเนี่ย เวลาตวงน้ำเนี่ยก็อาจจะพองบ้างหรืออาจจะ หนักไปบ้างอะไรเนี่ยนะคะต้องดูนะคะ ต้องใช้วิธีสังเกตค่ะ ถึงแม้ว่าสูตรนี้จะทำดีมาแล้วนะคะแต่เวลาทำแล้วต้องชิมนะคะ เพื่อให้ของเรานั้นรสดีค่ะ นะคะ รสตามต้องการของคนทำอะค่ะอันนี้ผงวุ้นก็เริ่มละลายแล้วนะคะ คือผงวุ้นเนี่ยจะละลายยากนิดนึงนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่ามันข้น นะคะเราต้องการความเข้มข้นนะคะต้องละลายยากนิดนึง อย่าลืมนะคะวันนี้น้ำตาลนะคะ1.5 กิโลนะคะนี่คือน้ำตาลที่เราเลือกมานะคะเป็นน้ำตาลของมิตรผลนะคะไม่ได้ค่าโฆษณาแต่ว่ามิตรผลของเขาใช้ดีค่ะ เราอย่าไปเลือกน้ำตาลที่ขาวพองมากเกินไปนะคะเอาเรื่อยๆค่ะ นะคะอย่าให้พอเอาน้ำตาลธรรมชาตินะคะ หรือถ้าใครชอบใส่แดงก็ได้นะคะ นี่ค่ะผงวุ้นเราก็เริ่มละลายแล้วนะคะเดี๋ยวให้เขาเคี่ยวอีกสักนิดนะคะ ให้เคี่ยวไปอีกสักนิดหนึ่ง ให้ละลายมากๆหน่อยนะคะ เอาละเริ่มใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะน้ำตาลนี้ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ น้ำตาลค่อยๆใส่ลงไปค่ะใส่ทีละน้อยนะคะ1.5 กิโลนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่อัตราส่วน ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ อัตราส่วนเนี้ยที่เราใส่ให้เนี่ยจะเป็นสูตรครึ่งของครึ่งนี้นะคะ ของครึ่งของอันนี้นะคะ เอาละค่ะ ขณะที่น้ำตาลกำลังละลายนี้นะคะ เราก็จะ เตรียมผ้าขาวบางค่ะ เตรียมผ้าขาวบาง เตรียมไว้เพื่ออะไรคะผ้าขาวบาง เตรียมไว้เพื่อจะกรองค่ะ กรองในสิ่งที่เราไม่ต้องการนะคะ ในสิ่งที่เราไม่ต้องการกรองออกค่ะ เอาละค่ะ น้ำตาลเราก็จะค่อยๆละลายเขาละลายยากเนื่องจากว่ามันข้นนะคะ ก็ให้ละลายไป เคี่ยววุ้นเพื่อไปทำอะไรนะคะ ตอบมาค่ะ วุ้นกรอบมีส่วนผสมของอะไรบ้าง ตอบมานะคะ ตอบถูกนะคะ ให้เบอร์เราไว้ใต้คลิปนะคะ เราจะส่งไปให้ค่ะ ส่งขนมไปให้ชิมนะคะ <laughs> ดีไหมคะ ทำกินเองนะคะ แล้วก็อะไรนะคะ ทำกินเอง ทำกิน ทำแจกนะคะ ทำขายได้หมดละค่ะนะคะ เป็นกิจการในครอบครัวค่ะนะคะ เล็กๆน้อยๆค่ะ ทำใส่บาตรนะคะ ทำแจกตามเทศกาลนะคะ ได้หมดละค่ะนะคะ ละค่ะ วุ้นของเราเต็มกระทะดีไหมคะวันนี้เราจะปรุงสีด้วยสีอะไรดีคะทายสี วันนี้เราจะปรุงสีด้วยสีแดงนะคะ สีแดงค่ะ ปรุงสีเลยนะคะ สีก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปค่ะ โดยประมาณนะคะ ถ้าท่านชอบแจ่มๆท่านก็เพิ่มได้นะคะ แต่ถ้าชอบอ่อนๆก็ประมาณนี้กำลังสวยค่ะ สีลงไปแล้วนะคะ ต้องแต่งสีค่ะ ถึงจะอะไรคะ ถึงจะสดใสค่ะ ก็ทำได้หลายสีนะคะ สีนี้ก็ตามใจปรารถนานะคะ เลือกได้ สีแดง สีแอปเปิล ชมพู เหลืองนะคะ ม่วงก็มีนะคะ ม่วงก็เอาดอกอัญชันมาทำได้ค่ะ นะคะเอาละค่ะ ตอนนี้น้ำตาลของเรา ละลายหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะทิ้งไว้ให้เขาปุดๆนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราจะมาเตรียมผ้าขาวบางค่ะ อันนี้ก็เป็นผ้าขาวบางของเรานะคะ นี่ค่ะ ผ้าขาวบางค่ะ เย็บริมเรียบร้อยแล้วค่ะ เย็บด้วยมือนะคะ เข้าไปติดตามได้นะคะ เย็บผ้าขาวบางนี่เย็บยังไงไปติดตามในเย็บด้วยมือนะคะ ช่องเย็บด้วยมือค่ะ นะ เรามีช่องเย็บด้วยมือนะคะ เรามีหลายช่องนะคะ คุณผู้ชม เราจะประกาศ เราจะโฆษณา3ช่องก่อน ช่องเย็บด้วยมือ ช่องขนมคือครัวนิชานันท์ ช่อง บ้านครัวนิชานันท์ก็จะเป็นช่องกับข้าวนะคะ แล้วก็จะมีกับข้าวขนมช่องเย็บด้วยมือนะคะ ตัวนี้ก็เย็บด้วยมือค่ะ <laughs> แล้วก็ผ้ากันเปื้อนนี่ก็เย็บด้วยมือนะคะ เข้าไปดูได้นะคะใครอยากทำเป็นนะคะ เข้าไปดูในช่องเย็บด้วยมือของเราค่ะ นะคะ โฆษณาช่องค่ะ ยังมีอีกช่องนะคะ แล้วก็ตั้งใจว่าจะเปิดอีกช่องอยู่ <laughs> รอเวลาก่อนค่ะ <laughs> ตอนนี้งานเยอะมากค่ะ นะคะเอาละค่ะ โฆษณาช่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปดูนะคะ ไปติดตามเรา อันนี้เราก็จะวางผ้าขาวบางไว้ในภาชนะที่เราต้องการนะคะ อันนี้ เลื่อนนิดนึงค่ะ ให้ตรงจอค่ะ ให้ตรงจอ ให้ตรงจอนิดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าวุ้นนี่ถ้าปุดๆก็ใช้ได้ค่ะ นะคะ เริ่มจะเดือดแล้วนะคะ เริ่มจะเดือดนะคะ โอเคค่ะ ไม่ต้องให้เดือดพล่านนะคะ ไม่ต้องให้เดือดพุ่งอะค่ะ นะคะ เอาพอปุดๆก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวให้เขาปุดอีกสักนิดนะคะ ก็จะใช้ได้ค่ะ ปิดไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ค่ะ เอาละค่ะ รอเวลานิดนึงนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกันไลค์แชร์นะคะ แล้วเข้าไปติดตามเรานะคะ ติดตามเราทุกช่องเลยค่ะ เราประชาสัมพันธ์ช่องแล้วนะคะ ในวันที่7ในวันที่8นะคะ พุธที่8เดือนหน้านะคะ เดือนหน้าคือเดือนกุมภาใช่ไหมคะ เป็นเดือนแห่งความรักค่ะ ครัวนิชานันท์จะไปสาธิตการทำนะคะ การทำเขาเรียกว่าอะไรดี ขนมต้มขาวค่ะ ขนมต้มนะคะ ที่ศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษมนะคะ อยู่ในกระทรวงศึกษาธิการนะคะ จะไปทำที่นั่นนะคะ เวลา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกานะคะ แฟนคลับของเราอยู่ใกล้ๆก็มาชมได้นะคะ มาชิมมาชมได้ค่ะนะคะ แล้วก็มาร่วมกันทำนะคะ จะได้ทำเป็นค่ะนะคะ ชิมได้ค่ะ มาชิม คนที่ทำไม่เป็นก็ชิมค่ะ ตอนนี้ของเราก็เดือดแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟค่ะ เห็นไหมคะ เดือดแล้วก็สวยดีนะคะ สีสวยสดงดงาม <laughs> เห็นไหมคะ สีแดงค่ะวุ้น อาจจะข้นหน่อยนะคะ เพราะวุ้นเนี่ยเวลาทำเนี่ยต้องข้นค่ะนะคะ ถ้าทำเป็นวุ้นกรอบนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปทำอะไรคะ ต่อไปเราจะไปกรองนะคะ กรองค่ะ กรองผ่านผ้าขาวบางนะคะ ดูวิธีการกรองค่ะ รู้สึกว่าของเราจะวางขวางมือนะคะ ขอเปลี่ยนที่หน่อยนะคะ เด่นชัดนะคะ ขอเปลี่ยนที่นิดนะคะ เราถ่ายเป็นแนวตั้งนะคะ เพื่อให้ผู้ชมเห็นได้ชัดเจนค่ะ ตอนนี้เราก็จะกรอง อันนี้ค่ะ กรองวุ้นนี่นะคะใส่ เขาเรียกว่าอะไรผ่านผ้าขาวบางนะคะ เพื่อกรองสิ่งที่เราไม่ต้องการนะคะ ลงในนี้นะคะ ส่วนที่เราทำนี้ก็จะได้สัก3ถาดค่ะนะคะ ถาดก็ประมาณสักเล็กๆอะค่ะนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูถาด มันเยอะค่ะเทไม่ไหวต้องใช้วิธีการตักค่ะ นะคะ ละค่ะเราก็จะเอาผ้าขาวบางเลื่อนนิดนะคะ จะให้เห็นชัดค่ะ เราก็จะเอาผ้าขาวบางนะคะออกค่ะ นะคะ เห็นไหมคะเดี๋ยวขยับนิดนึงเดี๋ยวจะหก สีสวยค่ะเห็นไหมคะ ควันขึ้นเลยค่ะ เห็นน้ำไหมคะ สีแดงสดใสค่ะ จากนั้นก็บิดผ้าขาวบางนะคะแล้วกรองแต่น้อยก่อนนะคะ เพราะว่ามันร้อนค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ไอ้นี่ด้วยค่ะมันเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ มัน ถ้วยมันเล็กอะค่ะอันนี้ก็เป็นถาดนะคะถาดประมาณนี้นะคะ ประมาณสัก10นะคะ10 เซนนะคะโดยประมาณนะคะเราจะใช้ถาดนี้นะคะความหนาของการเทนะคะกะไว้เลยค่ะอันนี้เราตั้งใจจะทำรูปแบบของเต๋านะคะหั่นเต๋า นะคะ เราก็จะประมาณสัก1 เซนค่ะความหนาของวุ้นนะคะ1 เซนนะคะ อันนี้รูปแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะ รูปแบบเราสามารถที่จะทำ เขาเรียกว่าทำตามที่เราปรารถนาได้นะคะเราตั้งใจจะให้เป็นรูปแบบอะไรนะคะก็ทำได้ นะคะ จากนั้นเราจะเทวุ้นใส่ถาดนี้ละค่ะเห็นไหมคะ ใส่ถาดนี้นะคะ ยังไม่เต็มนะคะยังไม่เต็มประมาณปุ่มประมาณ1 เซนนะคะโดยประมาณค่ะนะคะก็จะได้ถาดเป็นแบบนี้นะคะก็จะได้ถาดเป็นประมาณนี้นะคะ1 เซนค่ะ ขยับนิดนึงขยับเตานิดนึงค่ะ ละค่ะตอนนี้ดูนะคะ ประมาณ1 เซนนะคะ1 เซนนี้ก็กะโดยใช้ปุ่มของถาดก็ได้ค่ะนะคะ โดยประมาณนะคะโดยประมาณ ใช้ปุ่มของถาดโดยประมาณนี้แหละค่ะนะคะจากนั้นเราก็อย่าให้ข้างบนนี้มีฟองนะคะ อย่าให้มีฟอง เพราะว่ามีฟองแล้วเดี๋ยวมันจะไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรหน้าวุ้นจะไม่เรียบค่ะนะคะ หน้าวุ้นมันจะไม่เรียบมันก็ทำให้หน้าวุ้นเราไม่สวย นะคะ เอาละค่ะโดยประมาณสีสวยไหมคะ สำหรับวันนี้การเคี่ยววุ้นเพื่อไปทำวุ้นกรอบนะคะของเราก็สำเร็จลงแล้วนะคะคุณผู้ชมติดตามเรานะคะ อย่าลืมนะคะความหนาประมาณ1เซนนะคะพอละแค่นี้ค่ะจากนั้นเราจะทิ้งเอาไว้นี้ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงนะคะประมาณ4ชั่วโมงแล้วกันนะคะ ก็แห้งวิธีสังเกตว่าวุ้นของเราแห้งนะจะทำยังไงเอามือมาแตะค่ะ ถ้าแข็งก็ใช้ได้ค่ะ นะคะจากนั้นท่านไปตามค่ะไปตามดูนะคะไปโชว์ใกล้ๆค่ะไปตามดู เขาเรียกว่าไปตามดูการตัดวุ้นนะคะไปดูในครัวนิชานันท์เนี่ยค่ะ วันนี้สำเร็จลงแล้วนะคะสวัสดีค่ะแล้วพบกันนะคะคลิปต่อไปค่ะแล้วพบกันนะคะสวัสดีนะคะ แล้วพบกันค่ะ วุ้นกรอบนะคะ สวัสดีค่ะโชว์แล้วโชว์ใกล้แล้วนะคะแล้วพบกันนะคะคลิปต่อไปค่ะสวัสดีนะคะ